ครูจะให้ดูตัวอย่างนะหุ้นที่เขียวยาวใหญ่นะวันต่อไปเห็นปะส่วนใหญ่แดง ส่วนใหญ่นักล่าหุ้นซิ่งนะจะชอบหุ้นแดงมากกว่าหุ้นเขียว ซึ่งเรื่องแท่งเทียนเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ลึกมากนะคะครูก็เลยเขียนหนังสือเล่มนี้ค่ะหนังสือเทคนิคพิชิตแท่งเทียนอันเนี้ยจากราคาปกตินะ 3,990 บาทลดเหลือ 2,999 บาท แล้วก็ไปเรียนนะคะครูจะมีคอร์สเรียนให้เลย เปิดหนังสือแล้วก็เรียนตามที่ครูสอนไว้ในคลิปนะคะเนี่ยนักเรียนก็จะมีความรู้เรื่องแท่งเทียนมากขึ้นครูบอกไว้อย่างหนึ่งนะกฎของแท่งเทียนหรือหนังสือแท่งเทียนที่ครูเขียนขึ้นมาไม่มีใน Google นะคะทุกอย่างเป็นความเชื่อของครูแล้วครูเนี่ยเอาเทคนิคเนี้ยมาใช้หาหุ้นทุกวันเนี้ยนะคะแล้วเร็วแล้วแรงไหมจริงๆมันจะมีเรื่องของจุดซื้อจุดขายอยู่ในแท่งเทียนด้วยนะที่ครูสอนไว้ในคลิปรายละเอียดถ้าใครสนใจนะคะที่จะลงทะเบียนเรียนกับนักล่าหุ้นซิ่งเนาะไม่ว่าจะเป็นคอร์สไหนก็ตามเนาะก็สามารถทักมาที่รายละเอียดใต้คลิปนี้เลยก่อนจากกันนะคะครูขอใช้คำพูดของบิลเกตเนาะถ้าคุณอยากให้ลูกคุณเก่งคุณต้องหาทางให้ลูกคุณเนี่ยได้เจอครูที่สุดยอดไม่ใช่โรงเรียนที่สุดยอดเพราะว่าครูที่สุดยอดจะนำพาคุณเนี่ยไปสู่ความสำเร็จได้แบบง่ายๆสบายๆนะคะถ้าคุณชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แชร์และอย่าลืมแท็กครูนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย